โนเซ็น หมูกระทะ สวัสดีครับ วันนี้เรามาโฆษณาร้านกันหน่อยครับ ร้านโนเซ็น หมูกระทะนะครับ เปิดได้ปีกว่าแล้วครับ นี่ครับ เปิดปิดก็เที่ยงถึงสี่ทุ่มนะครับ ยังไม่มีบริการส่งนอกสถานที่นะครับ ต้องมาซื้อกลับบ้านเอง ชุดละ สองร้อย บาท นั่งทานก็ สองร้อย บาทครับ โลโก้ร้านครับ ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้ามาในร้านแล้วครับ สามารถนั่งได้ ยี่สิบ โต๊ะครับ รองรับประมาณ หนึ่งร้อย คนครับ มีภายนอกได้ แล้วก็ภายในครับ ตำแหน่งนี้ ที่เตรียมของให้ลูกค้าครับ ถ้วยจานชามจะอยู่ในนี้ เครื่องดื่มครับ ทานเสร็จแล้วก็จะมีแตงโมให้ครับ ผลไม้ตามฤดูกาล จะมีชุดรวมนะครับ สองร้อย บาท แล้วก็ชุด สาม ชั้น แล้วก็หมูราคาเดียวกัน สองร้อย บาท เมนูย่อยครับ ก็มีเพิ่มหมูได้ เพิ่มตับ เพิ่มปลาหมึกกรอบ ปูอัด เพิ่มผักสาหร่าย มีวากาเมะ แล้วก็สาหร่ายแห้ง เห็ดเข็มทอง เต้าหู้ มาม่า วุ้นเส้น ไข่ ครับ เครื่องดื่มทั่วไป นี่ครับ ไม่มีจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เหล้าเบียร์ไม่ได้มีจำหน่าย แต่ว่าสามารถนำเข้ามาได้ไม่คิดค่าเปิดครับ ครับ ตรงนี้ก็เตรียมส่งลูกค้า เป็นที่เตรียมห้องเตรียมอาหารครับ สต็อกครับ ตู้แช่ เดินเข้ามาหน่อยก็จะเป็นห้องน้ำครับ มีบริการห้องน้ำเข้าดูภายในได้ครับ ครับ ทำความสะอาดทุกวันครับ
เตียงหาย
นี่ครับ แม่บ้านแม่ครัวครับ น้ำจิ้มสูตรเด็ดก็คนนี้เลยครับ นี่ก็หมูหมักครับ เราใช้หมูสดนะครับ เอามาหมัก
สองขวดค่ะ
ครับ
มือขวามือขวา มือขวาร้านหมูกระทะ ต้องโชว์
อันนี้น้ำจิ้มครับ ทำเก็บไว้นะครับ
หมดแล้วถังนี้ไม่มีแล้ว
จากนั้นเข้ามาดู ภายในครับ อันนี้ห้องครัวเลยครับนี่ครับ พื้นที่ก็เป็นแบบนี้เปิดให้ดูกันเลยวันนี้ นี่ครับ น้ำซุป ข้างร้านก็จะเป็นที่ เตรียมเตาครับเราใช้เตาถ่านนะครับ กำลังก่อเตา <coughs> กระทะเราใช้กระทะขนาดกลางนะครับเบอร์ สามสิบห้า นี่ครับกระทะสามสิบห้าเซน ตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ตรงข้ามบิ๊กซีติดกับร้าน ดี ไอ วาย ครับ ถ้า สนใจก็ ต้องการมานั่งทานก็ โทรมาได้ครับที่ ศูนย์ แปด ห้า หก เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ครับ เปิดบริการทุกวันครับผมฝากร้านด้วยนะครับโนเซ็น หมูกระทะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ